ต่อไปความเพียร3บทที่7จ็ถึงสิบเสวดสารอบบทที่7พุทธานุสติ อิติพิโสภะควาและหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปนโนสุกโตโลกวิทุนนุตโตโลปุริสธรรมะสารถสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะควาติบทที่แปดธรรมานุสติสวาคาโตภะควตาธรรมโมสันทิจิโกอาคาลิโกเอหิปจิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตพโพวิญโยหิติบทที่เก้าสังคานุสติ ชุปติปันโนภะกัปโตสาวกสังโฆคชุปติปันโนภะกัปโตสาวกสังโฆยายาปติปันโนภะกัปโตสาวกสังโฆสาเมกิปฏิปันโนภะกัปโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐะปุริสปุคขลาเอสะภะกัปโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยอาทักขิเนโยอัญชลีกะระณนโย Anuttalang nút ta lang pun ya khe tang lo ka t sa ti bột sip kin da ma ni yang mân tang kin da ma yang tang ya sang tha sang ko nang o pa si ne hang ma ta ติตาวะอลรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตรูโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเทสิอินจิเทโวเยสโกปัดชยังทัดนหมิงอินนาเวทัตาปียังกันตัง <c oughs> สาปุตโตพระวันตุเม สิทธิลาพังชนะเย,ยเมนีกินดาปิยังชานังพระชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกตวาบทที่สิบเอ็ดสักกตวาพุทธรัตนังโอจัตถัง อุตมังวังอ,อิหังเทวานุสสานางพุทธาพุทธเตเชนะโสตินานัตถันตุพัตตมาสัพพาทุกขาวุปสุปสมเมนตุเตสกัตาวาธรรมรัตนังโอจถังอุตตมังวังปะลิวาหูปะสะมานังธรรมเตเชนะโสตินา นัตสันตุปัทวาสัมเพพยาวูปะสะเวะเมนตุเตสักกตวาสังฆรตะนังโอสถังอุตมังวลังอาหุนเนยโยปาหุนเนยโยสังฆเตเชนะโสตินานัตสันตุปัทวาสัพเทโลคาวูปะสะเมนตุเตครับที่สองบทที่เจ็ดพุทธานุสติ พิติพิโสภัควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกวิทุลอนุตตโลปุริสเทธรรมสารถิสถาเทวมนุษยศานังพุทโธภัควาติธรรมานุสติสวาคาโตภะควตาธรรมโมสันทิกริโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนะณีิโกปัจจตังเทเวทิตตโพยูหิต สังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆออชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสสังโฆสามีกิตตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิทังจัตตาริปุริสุสยุยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภักวะโตซาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยัญชลีกระนิโยอนุตตรลังปุญญเขตังโอกัสาติจินดามณีปียังมันตังยะสังธาสังโกนางอุปสันติสันสิเนหังมาตาปิตวะโกหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโป สัทถุนโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสธิอินจิเท,ท,ทโวเยสกโกปัดชังทัสมิงกินนาเวทัตาปินังกันกันตังสาปุบโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนาะชนาเยมณีกินดาอิยังธนนัง พุชนาะพัชนาะพราหูชนาะปิยังมะมะสิบเอ็ดสักกตาวาสักกตาวาพุทธรัตตานังโอตถังอุตธมังวะลังอิหิอ,อ,อ,อิตังเทวมนุษยานังพุทธเทเตเชนะโสตินาะนัฐถันตุปัทวาสัพพเทสัพพะทุกขา ปูปัสสะเมนตุเตสกักตวาธรรมรัตนังโอตัถังอุตมังวัลังวลิลาหุปัสสะมะนังธรรมะเตเชนะโสตินานัตันตุปัฏฐวาสัพเพมยาปูปัสสะเมนตุเตสกักตวาสังฆรัตนังโอตัถังอุตมังวัลังอาหุเนโยปาหุเนโยสังฆเตเชนะ สวัสตินาะนัตถันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปัสะเมนตุเตบทที่เกตรอบที่สามพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจรณนะสัมปโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสถาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภคควาติแปดธรรมานุสติ สวาคาโตภะคะวตาธัมโมทันทีดิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะอิโกปัจจัตตังเวทิตตะโพวินโูหิติสังขานุจจติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกะสังโฆวุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกะสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวโตสาวกะสังโฆสามีกิปฏิปันโนภะคะวโตสาวกะสังโฆ ยะทิทังแกตาลีปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสะภะคะวโตสาวกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขินโยอัญชลีกะระณีโยอนุตตะลังปุตยักเขตตังโลกัสสาติที่สิบินดามณีปียังมันตังกินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิติวะโอลหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถูโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัศมิงกินเนวาทัตตาเปยังกันตังสาปุตโตภาวันตุเม สิทธิลาพังชนะนาเยมณีอินดาปียังทัจะท่นังพันชนาพระหูชนาปียังมะมะสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะลังอีหังเทวมนุษย์สางพุทธเชนะสตินานุษ นัตสันตุปัทถวาสเพทุกขาวูปัสะเมนตุเตสักตะวาธรรมรัตานังโอสถังอุตมังวัลังปริลาหูปะสะมนังธรรมเตเชนะชตินานัตสันตุปัทวาสัมภะพยาหูปัสะเมนตุเตสักตะวาสังฆาัตานังโอสถังอุตมังวัลังอาหูเนโยปาหูเนโยอัญชลีก สังอาหุเนโยปาหุเนโยสังฆเตเชนะโสตินานัตสันตุปัทถวาสพเพโลคาหูปะสะเมนตุเตสามรอบที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด